มา วันนี้ทานข้าวนอกบ้าน เมื่อคืนนี้อาหารเป็นพิษ เลยได้มาแอดมิทที่โรงพยาบาลนครธน ตอนเช้าเลยไม่ได้ไลฟ์อะไรเลยครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 15 มกราคม 67 นะ นี่ข้าวเช้า แต่เช้าเลยนะ ข้าวเช้า ให้น้ำปรุงน้ำเกลือ อาหารเป็นพิษ อาเจียนออกเมื่อคืนนี้แหละ แล้วก็ไม่ได้พักผ่อนด้วย ตั้งแต่ตี 1 อาเจียน ตอนเช้าก็ถ่าย อาหาร ไม่รู้ทานอะไร จุกๆ จิกๆ ทานข้าว นี่โรงพยาบาล ถ้าคนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ ครับ อายุมากแล้วก็ยังว่านะ อาหารเป็นพิษ มาทานข้าวต้ม ให้กินของนี้อ่อนๆ แล้วก็นม วันนี้อยู่ข้างทานข้าวนอกบ้าน เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตื่น อาเจียน อาหารเป็นพิษ มาโรงพยาบาลเช้าก็เพลียอีก ก็ไม่มีอะไรแก้ มาให้น้ำเกลือ ครับ ให้น้ำเกลือ เกลือเสร็จก็ไปทำงานปกติ โอเคนะครับ มาทานข้าวด้วยกัน โอเคครับ